ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร นี่ ตอนนี้ผมก็มาฮอดเอ่อบ้านกุดชุงแล้วครับ เมืองอัสสะพรแขวงสะหวันนะเขต นัดน้องกระต่ายมากินข้าวแลงครับไอ้น้องน้ำอ้อยน้ำตาล สบายดี
โดย สบายดี
เป็นไดเรียนหนังสือเมื่อยบ่มื้อนี้
ทั้งเมยแล้วก็หมอแม่
กินข้าวแลงแล้วบ่
ยัง
ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วครับว่าว่าจะมีเมนูหยังชวนเพิ่นมากินข้าวแลงนำกัน มี FC มาจากศรีสะเกษนำเพิ่นมาเยี่ยมน้องๆนำครับมื้อนี้ไปเฮาไปเฮ็ดกับข้าวกินแซ่บๆครับผม นี่น้องน้ำอ้อยสบายดีน้องน้ำอ้อย
สบายดี
เลิกเรียนโดนแล้วบ่นี่
โดนแล้ว
อุตส่าห์ว่าจะมาแต่เว้นเด้นี่เอาไปเอามาก็ห้าโมงคือเก่า <laughs> รอรุ่นเลขอยู่บ่เข้าเลยเฮา <laughs> ไปแม่เจ้าดิ
อยู่เทิง
อยู่เทิงบ่โอเคไปเสินว่าใจเพิ่นลาบกระแตเออๆสบายดี
นั้นยังอยู่บ่ขนาด
แม่เฒ่าน้องน้ำอ้อยน้ำตาล เป็นไดกินข้าวเที่ยงกับหยังมื้อนี่ได้ข้าวเที่ยงกับหยังเพิ่นหูบ่ค่อยได้ยิน
กินยังลืมละ
<laughs> ลืมแล้วเพิ่น <laughs> เออ
ลืมแล้ว จะกินยังแล้วลืมละ
เออเออเอาเอากินนมเด้อกินนมก่อนเด้อเออผู้เฒ่าครับเพิ่นหูบ่ค่อยดีนะน้องน้ำตาลก็มาแล้วครับ สบายดี
สบายดี
น้องน้ำตาลอยู่แผนกไฟบ่เจ้า
โดย
โอ้คือน้ำคือหน้าใสแต่มื้อนี่ไปเฮ็ดหยังมานี่ทาครีมอีหยังนี่
บ่ได้ละ
เออปาดโอ้ยแต่เก่าคือบ่หน้าใสปานนี้น้องน้ำตาลเนี่ยมื้อนี้งามงามครับน้องน้ำตาล ผู้ใดว่างามก็คอมเมนต์มาเด้อนี่มื้อนี้ก็อยากค่ำจักหน่อย แปลกมากเฮียนน้ำอ้อยน้ำตาลยามใดนี่มีแต่ห้าโมงหกโมงเร่งเฮ็ดครับ ตอนนี้แบ่งหน้าที่กัน นี่น้องกระต่ายแผนกผลไม้เนาะกระต่ายเนาะโอ้งามนี่ดิมีแต่คนงามๆบัดมารอบนี้เห็นแต่คนงามๆแหมโอ้สาวผู้ไทยบ้านกุดซุงครับ ผู้ใดว่างามครับพี่น้องน้ำอ้อยก็น้องน้ำอ้อยก็เพิ่งเลิกเรียนคือกันบ่
โดย
แม่ไปรับบ่มากับไผ
เออ
น้ำตาลบ่น้ำตาลเลิกเรียนจากไอ้มศอัศพรแล้วก็แวะไปรับ อืมยามเช้าก็ไปส่งซะก่อนบ่น้ำอ้อย
ไปส่งเลยแล้วก็พูดเอามามันไหม้แล้วก็พูดมันไหม้แล้วก็พูดได้
อืม น้องน้ำอ้อยก็งามครับ
ไปซ้อมมันนั้นนะ
มื้อนี้เบิ่งก็มีแต่ผู้งามๆแต่ผู้สาวบ้านนี่บ้านเนาะ ไปเฮ็ดหยังนี่น้ำอ้อย ฮะ คือหน้านวลแท้มื้อนี้ซุมื้อคือหน้าบ่นวลปานนี้ <laughs> เพราะบ่ได้เห็นโดนเนาะบ่ได้เห็น อาทิตย์กว่าล่ะ น้ำอ้อยแผนกผักครับ น้องกระต่ายแผนกไอ้ ผักผลไม้น้องน้ำตาลแผนกไฟ ดูแลฟืนไฟ เป็นไดน้องกระต่ายวันวาเลนไทน์ว่างั้นได้ดอกไม้จักช่อ ฮะ
ในซอหนึ่ง
น่ะยังคายอยู่ตัวยังได้ดอกไม้อยู่ นะวาเลนไทน์ผู้สาวได้ดอกไม้ก็ดีใจเด้ น้องไอ้ น้องน้ำตาลเป็นจั่งใดวาเลนไทน์ได้ดอกไม้อยู่บ่
บ่
เว้าโพดหลายป๊าด ผู้สาวงามปานนี้ บ่มีคนกล้าให้ดอกไม้เลยบ่ เดี๋ยวมื้อหน้าจะเอาดอกไม้มาให้เด้อ
โดย
น้องน้ำอ้อยดิ ได้จักดอกมื้อจักช่อมื้อนี้มื้อวันวาเลนไทน์ผ่านมาว่างั้น
บ่ได้
บ่ได้ปุ้ยผู้สาวเฮือนนี่บ่ได้ดอกไม้จักคนครับ คือโพดคักแท้ อืมอ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวจะ อีกเดี๋ยวอีกจักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะไปถามน้อง ไอ้โดนัทเบิ่ง
ไปแม่ไปล้างแม่อ้อแม่นางนางมาโทนั้น
เดี๋ยวจะเอามาชดเชยให้
เด็ดโลด
นี่น้องมินตันมาแล้วครับสบายดี
ว่า
น้องมินตัน ว้าย บ่ได้เห็นโดนคืองามแท้นี่
งามบ่ <laughs> งามขึ้น
เออ เอองามงามกว่าเก่างามหลายไปเดี๋ยวนี้ป๊าดเป็นสาวแล้วครับน้องมินตัน บ่ได้ บ่ได้เห็นว่ามันเกือบเดือนแล้วเด้บ่ได้เห็นน้องมินตัน เห็นแต่อยู่ในเฟซ ว่าจะทักหาอยู่ เป็นไดวันวาเลนไทน์ว่าหั่นนี่ ได้ดอกไม้อยู่บ่
บ่
ฮะ
บ่ได้
ป๊าดผู้บ่าวทางใดคือใจดำมากเด้อ คนงามปานนี้บ่ให้ดอกไม้น้องมินตันเลย มากินข้าวแลงนำกันเด้อ
โดย
เป็นไดพ่อกับแม่ เฮ็ดหยัง
สบายดีอยู่
สบายดีเนาะ
มื้ออื่นเลาว่าสิไปก่นอันนั้น
เออมื้อ
ก่นมัน
บอกโกนมันไผ
ไปรับจ้าง
รับจ้างขุดมันโกนมันต้น อืม รับจ้างได้มื้อละเท่าใด
ยังบ่รู้
บ่บ่ได้ไป ร่มเล่นนำเพิ่นจักเป็นเดือนสองเดือนแล้วนี่ เดี๋ยวมื้อหน้าจะแวะไปกินข้าวนำน้องมินตันก่อนนะให้ไปกินนำแหน่เด้อ
โดย เลาก็ถามหาอยู่อีพ่อ
ถามหาอยู่บ่
แม่น
เออๆๆๆเดี๋ยวมารอบหน้าเดี๋ยวจะแวะทักหาเด้อ
โดย
มามื้อนี้ไปมากินข้าวนำกันซะก่อน น้องมินตันมาหลังหมู่ รับผิดชอบ ทอดไข่
เอาบ่เป็น
ทอดไข่แซ่บบ่นี่
บ่
พอได้อยู่เนาะ
โดย
นี่ครับมื้อนี้
อาจารย์ใส่ข้าวเนี่ย
ร่วม
ลงมา
ร่วมสาวผู้ไทยบ้านกุดชุงเลย
ปูแม่
น้องแก้วไปไสน้องแก้ว
ปูแม่นั่นน่ะ
กลับมาแล้วบ่
มาแล้วมาแต่โดด
ปูแม่นี่นะปูห้า
อืม
กูบ่
น้องกระต่ายเพิ่นก็ ปาดผลไม้แล้วเพิ่นก็ มา ทรายข้าวซอยอีกครับ ใกล้จะได้กินแล้วเด้อครับบ้านนี้ โอ้เป็นไว้เพิ่นนี่ปึ๊บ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  เออ น้ำตาลคืออยู่ครับ สาวผู้ไทยเฮ็ดแนวกินเก่งเด้ งามก็งาม ปานนั้นยังบ่ได้ดอก ไอ้ ไม้วาเลนไทน์นำเขาอยู่เนาะน้ำตาลเนาะคนงามปานนี้ โอ้ผู้ผู้ฟักก็ฟักผู้ทอดไข่ก็ทอดอะเด้บัด น้องน้ำอ้อย น้องเอาไปทอดไข่กินเรื่อยอยู่บ่ ทอดไข่กินเรื่อยอยู่บ่ บ่มักบ่ค่อยมักทอดไข่บ่ โอ้ ทอดไข่กับต้มไข่กินหยัง
ถอดดีกว่า
บ่ ครับ ไฟก็อยากอ่อนจักหน่อย โอ้หอมแต่บาน พูดนะ จักหน่วยก่อนนี่ สามพัน
สิบบ่
สามพันก็ อื
แต่ว่าบ่เคยซื้อใครเนาะ
ม น้องกระต่ายคนลาบ ลาบกระแต จะแซ่บบ่ครับ เอาซิมมึงดู โอ้เป็นแต่แซ่บแต่หอมอยู่เด้กระต่ายนี่
ได้นะ ไม่ได้
เป็นไง ขาดยัง
แบบแบบ
แซ่บบ่อืมตักตักตัก หิวข้าวพอดีเลย พี่นะ โอ้ลาบกระแตก็แซ่บแล้วตักเลยลาบกระแตเฮาสุกแล้ว
ชิทำเลยไม่ใช่เลย
น่ะเอาจะได้ แซ่บอยู่บ่บาดนี่ของเจ้าแซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่นำไอ้มินตันเด้อมินตันเป็นคนซิม
ชิมได้บ่
ซิมมึงดู
ชิมเลยบ่
เออ ขาดยัง
พอดี
พอดีบ่ โอ้ น้องกระต่ายเป็นคน ยกครับ
อายละบ่งเลยป่าเนี่ยลูก
โอ้กากเทศนี่พูดนะ บ่ได้กินลาบกระแตกระแตมาจักปีแล้วครับนี่ จำได้อยู่บ่ หากินยากเด้ เศร้าสามสิบล่ะปาด นี่ครั้งแรก กระ กระต่ายเคยลาบกระแตจักเทื่อล่ะ
บ่เคย
ครั้งแรกบ่ปาดครับนั่นแหละ
ได้
ทุกคนต้องมีครั้งแรกนะครับ ครับแล้วล่ะมื้อนี้เมนูบ้านๆครับมื้อนี้มีมีหยังแน่ก็ไอ้ น้ำตาล
มีลาบกระแตแล้วก็ตำมะโถแล้วก็ทอดไข่
ครับเมนูบ้านๆกินกับสาวผู้ไทย เอาผู้นี้น้องน้ำอ้อยส่วนนะ
มาเด้อมากินข้าวนำกัน
นะครับ เอาน้ำตาลส่วนแน่น้ำตาล
มาเด้อมากินข้าวนำกัน
เอากระต่าย
มาเด้อมากินข้าวนำกัน
เอาน้องมิ้นตันส่วนนะ
มาเด้อมากินข้าวนำกัน
ป๊าดมีแต่พวงงามๆเอา ซีมมึงดูไผไผจะซีมอันใดก่อนเอา สาวผู้ไทยจะมักอันใดก่อนกัน ซีมมึงดูผู้ใดจะ ไอ้ กระลาบกระแตฝีมือน้องกระต่าย
กินแล้วนะก่อน
น้องไอ้
เจ้าก็กิน
ทอดทอดไข่นี่ฝีมือ น้ำอ้อย
กินข้าวบ่ได้แล้วกินแล้ว มันนั้น เด้อสามมื้อละ
อ่ะ
เราคือบ่กิน
ลุยแม่ลุยก่อนพวกเจ้านะ เออมางับกันมาครับ เออ อ่ะ
อันนั้นข้าวเย็นเลย
เออ เออ นี่ครับหลังจากกินข้าวแล้ว เป็นไงน้องไอ้ น้ำอ้อย กินข้าวแซ่บบ่มื้อนี้
แซ่บ
แซ่บอยู่เนาะอิ่มแล้วบ่
โดย
น้องน้ำตาลแซ่บบ่น้องน้ำตาล
แซ่บ
น้องกระต่ายแซ่บบ่
โดยแซ่บ
น้องมิ้นตันแซ่บบ่
แซ่บ
จะมากหยัง
มักตำมักถั่ว
ตำบักทั่วเจ้าของเนาะกินตำบักทั่วบักหลายเด้อครับมันเข้ากันเนาะตำบักทั่วกับทอดไข่ร้อนๆเนาะ มันน่ะแซ่บครับ หลังจากกินข้าวแล้วก็มีขนมมีผลไม้มาต้อนน้องๆครับ ขาดบ่ได้ตะเว้นครับ อ่าผู้ใดอยาก ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family เด้อครับคอมเมนต์มาเล่นนำกันได้เด้อ เอา น้องน้ำอ้อยบ๊ายบายนะ นี่ครับผมมีแต่ผู้งามๆน้ำตาลบ๊ายบายนะ อ่าน้ำไอ้กระต่าย อ่าน้องมิ้นตาลบ๊ายบายนะ ครับผม สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม สาวผู้ไทยบ้านกุดชุงเมืองอัสสะพรแขวงสะหวันนะเขตครับผมมีแต่ผู้งามๆ